Do you know how many days in this month? How many days in this month? I mean thirty or thirty-one.
Oh, in September?
Yes.
Um, January, February, March, April, May, June, July, August,
Thirty-one, thirty, thirty-one, thirty, thirty-one, thirty, thirty-one, thirty-one, thirty, thirty-one, thirty, thirty-one, thirty, thirty-one.
Yes.
September thirty.
thirty.
Yeah.
Thirty-one.
Yeah.
And how about April? April.
April?
Yes.
Uh, thirty-one.
And April.
April is thirty.
Do you have a technique to count it? Uh, teach me, teach me.
So you start on your knuckle, January, February, March. So that's thirty-one, thirty, thirty-one, thirty.
In, in, in your country, you have to count like it, right?
Yeah, that's how we do it.
Yes, but
January, January, February, March, April, May, June.
uh,
I think if I'm sure if you put your hands like that, it's January thirty-one, February twenty-eight, March is thirty-one, April is thirty, May is thirty-one. Yeah. So
in in Thai it's different
yeah.
be- because uh January we call มกราคม E- Every month to have คม words, it does mean there are thirty-one days. And right, April is เมษายน and ยน words is mean thirty. Yes. Okay. I just I just
สวัสดีครับ จากตอนเริ่มต้นน้องๆคงได้เห็นคลิปวิดีโอกันแล้วนะครับ ว่าวันนี้พวกเรามีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากนะครับ แน่นอนครับว่าเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับปฏิทินแน่นอนนะฮะน้องๆทราบกันหรือไม่ครับว่า หนึ่ง ปีมีทั้งหมดกี่เดือนนะครับ แน่นอนครับว่า หนึ่ง ปีต้องมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับ แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าแต่ละเดือนของไทยเรานั้นมีกี่วันนะครับสำหรับคนไทยนั้นเราจะมีวิธีสังเกตจากการลงท้ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดือนไหนที่ลงท้ายด้วยคมก็จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัน เดือนไหนที่ลงท้ายด้วยยนต์ก็จะมีทั้งหมด สามสิบ วัน และเดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวเท่านั้นที่จะมี ยี่สิบแปด วัน แล้วก็จะมีเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมี ยี่สิบเก้า วันก็ต่อเมื่อ เวียนมาครบบรรจบครบ สี่ ปีจะมี ยี่สิบเก้า วัน ในรอบ สี่ ปีเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราไปถามชาวต่างชาติ เราจะต้องให้เวลาในการตอบคำถามเขานิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการถามวันของแต่ละเดือน ซึ่งบางคนถ้าเราถามชาวต่างชาติ บางคนก็จะตอบได้นะครับว่าเดือนไหนมีกี่วันได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังตอบไม่ได้ เราก็จะมีเกร็ดความรู้ตรงนี้มาฝากกับน้องๆครับ ชาวต่างชาตินะครับ ก็จะมีวิธีการนับข้อนิ้วมือนะครับ ในการสังเกตเดือนแบบนี้นะครับ เริ่มจากการกำปั้นนิ้วมือขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนมกราคม ต่อมาด้วยร่องระหว่างของข้อนิ้วมือเราก็จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ ตามมาก็จะเป็นมีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม ก็จะนับแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จะสังเกตได้ว่าตรงที่ข้อนิ้วมือของเรานะครับ ก็จะเป็นเดือนที่มีด้วยกันทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัน เดือนที่อยู่ระหว่างของข้อนิ้วมือเราก็จะมีทั้งหมด สามสิบ วันนะครับ ยกเว้นแค่เดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการนับข้อนิ้วมือของชาวต่างชาตินะครับ พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆวันนี้จะมีประโยชน์ต่อน้องๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ